เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากคุณนิ คุณนี่เล่าว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนม สาม โรงเรียนของเราจัดทัศนศึกษาแบบค้างคืนไปกันที่จังหวัดกาญจนบุรี ที่พักแรมของพวกเรา คือรีสอร์ทที่อยู่เข้าไปลึกไกลจากถนนใหญ่ หลายกิโลเมตรทีเดียว แวดล้อมด้วยป่าเขาบรรยากาศที่พักร่มรื่น มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นครื้มและด้วยเหตุนี้ ในเวลากลางคืนด้านนอกบ้านพักจะมืด และวังเวงมากไฟภายนอกมีน้อย ขนาดต้องถือไฟฉายเดินถึงจะพอมองเห็น พอมาถึงก็เก็บข้าวของในบ้านพัก โดยบ้านพักของเราจะพักกันแปดคน ข้างในจะมีเตียงควีนไซส์หนึ่งเตียง และฟูกเสริมวางกับพื้นเป็นบ้านแบบปิด ติดเครื่องปรับอากาศ แถมยังมีที่อาบน้ำแบบเอาดอด้วย ในตอนแรกทุกคนแย่งกันนอนบนเตียงค่ะ ไม่มีใครอยากนอนพื้นเลย เพราะจิตวิตก กลัวเห็นอะไรโผล่ใต้เตียงตามประสาคนขี้กลัว พอเก็บข้าวของ และจับจองที่นอนกันเรียบร้อย ก็ต้องออกไปทัศนศึกษาทำกิจกรรมกันข้างนอกค่ะ หลังกลับจากทัศนศึกษาทั้งวันก็ทานอาหารเย็น จากนั้นก็กลับบ้านพักกันไปโดยทุกคนมีการบ้าน คือต้องทำบันทึกการทัศนศึกษา ส่งครูตอนเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ พวกเราแปดคนในบ้านก็แยกกันไปนั่งเขียน ตามโต๊ะเครื่องแป้งบ้างโต๊ะอาหารบ้างบนเตียงบ้าง ในขณะนั้น บรรยากาศห้องเงียบมากๆอยู่ๆเพื่อนเราคนหนึ่ง ที่นั่งที่โต๊ะเครื่องแป้งก็ร้องกรีดตกใจ กระโดดมากอดเพื่อนและบอกว่า เมื่อกี้เขาเงยหน้าขึ้นมามองกระจก เขาเห็นผู้ชายนั่งอยู่บนเตียงและเขาไม่มีหัว แต่ตอนนี้หายไปแล้ว เพื่อนๆในห้องก็กลัวตามๆกันเลยค่ะ คนไม่กลัวก็พยายามปลอบว่าอาจเป็นเพราะตาฝาดไป จนสุดท้าย พวกที่แย่งจะนอนบนเตียงทีแรกก็เปลี่ยนใจ มานอนเบียดกันข้างล่างหมดเลย ยกเว้นสามคนที่ไม่ได้เชื่อสนิท ก็เลยต้องเสียสละนอนบนเตียงให้ หนึ่งในนั้นก็มีเราด้วย และคืนนั้นก็ผ่านไปไม่มีอะไร ในคืนที่สองพวกเราก็พักผ่อนในห้องตามปกติค่ะ แต่คืนนี้มีพวกกลุ่มเด็กนักเรียนเฮลเฮลมาก่อกวนกดโทรศัพท์ต่อมาห้องต่างๆแล้วแกล้งไม่พูด พอวางก็โทรมาอีก เท่านั้นไม่พอถึงขั้นแกล้งเอาผ้าห่มสีขาว มาคลุมตัวทาแป้งขาวที่หน้าเดินเคาะประตูตามบ้านแต่ละหลัง และทำเสียงยานยานเหมือนผีแกล้งเพื่อน จนกระทั่งครูเวรเดินผ่านมาตรวจความเรียบร้อย ส่องไฟฉายใส่ และรีบไล่กลับบ้านพักตัวเองไปทันที พอตอนเช้าวันกลับนักเรียนมารวมตัวกันหมดแล้ว ครูก็เรียกกลุ่มเด็กที่ก่อกวนเมื่อคืนมาต่อว่า จากนั้นก่อนที่ครูจะหยิบธูปที่เตรียมไว้ ยื่นให้เด็กกลุ่มนั้น ครูพูดด้วยน้ำเสียงวิตกกังวลว่า รู้ไหม ที่ฉันไล่พวกเธอให้รีบเข้าบ้านพัก โดยไม่เรียกมาต่อว่าก่อนเพราะอะไร เด็กกลุ่มนั้นได้แต่ก้มมองพื้นสำนึกผิด ครูจึงบอกต่อว่า พวกเธอที่รวมกันแกล้งเพื่อนมีกันทั้งหมดห้าคน แต่ตอนที่ฉันมองดูจากบ้านพัก ฉันกลับเห็นว่ามีผู้ชายไม่มีหัว เดินตามกลุ่มพวกเธอมาด้วยตลอดเวลา และไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตาม ครูอยากให้พวกเธอแสดงการขอโทษ ที่ไม่เคารพสถานที่แห่งนี้ เพื่อความสบายใจของทั้งเธอและครู พอครูพูดจบเท่านั้นแหละค่ะ ห้าคนนั้นมองหน้ากันหน้าถอดสี รวมถึงพวกเราแปดคนที่พักด้วยกัน ก็มองไปที่เพื่อนคนที่เห็นชายไม่มีหัวในกระจกคืนแรก ก็ขนลุกกันทันที เพราะคำเล่าของครู ช่วยยืนยันถึงสิ่งที่เพื่อนคนนั้นเห็น ว่าไม่ใช่ตาฝาด ทั้งที่พวกเรา ยังไม่ทันได้ไปเล่าให้ใครฟังเลย และก็อดหลอนแทนเพื่อนห้าคนนั้นไม่ได้ ว่าจะมีอะไรตามติดพวกเขา กลับกรุงเทพด้วยไหมก็ไม่ทราบ